กลัวทำไม เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนนะคะ ที่เขาผ่าดูใจกันมาเข้าสู่ปีที่ 10 แล้วสำหรับสาวน้ำตาล พิจักขณาและหนุ่มไผ่ พาทิศค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วง 7 ปีเนี่ย เธอก็บอกว่าเคยหวั่นหวั่นกลัวกลัวอาถรรพ์เหมือนกันนะ แต่ก็สามารถจับมือฝ่ากันมาได้แบบสบายๆนะคะ นอกจากนั้นสาวน้ำตาลยังเผยด้วยว่าทุกวันนี้ก็มีกลัวเหมือนกัน แต่ที่กลัวเนี่ยเป็นการกลัวเรื่องที่พี่ไผ่เขาจะทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานมากกว่า เพราะว่าเพื่อนๆนั้นชอบขู่ค่ะ
เดี่ยวไงพี่เดี่ยว
คุยกันแล้ว
ก็เซอร์ไพรส์ไงก็ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หมายถึงว่าเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ได้แบบช่วงระยะเวลาแบบใกล้ๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้ามไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนจริงๆแล้วเรามีแผนจะตั้งในช่วงปีไหนที่
ห้ามไว้แล้ว
คือหนูกลัวมากกลัวตลอดเวลาเขาชวนไปไหนอะคือหนูกลัวแบบว่า
คิดว่าจะ
มีหรือเปล่าวะเพราะเพื่อนอะก็ขู่ตลอดว่าแบบว่าเฮ้ยระวังนะแบบเดี๋ยวต้องแต่งตัวดีๆนะเราก็แบบ หลังๆแปลกๆเพื่อนชอบมาเที่ยวด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเรา
นะ
ก็มีความระแวงหลังตลอดทุกทริปแต่ว่าก็คือบอกเขาไว้ก่อนแล้วว่ามันอย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้ยังเหรอ
ใกล้แต่งอะยัง
อันนี้ต้องโทษโควิด
เออ
โทษโควิดจริงๆคือ อะไรที่มันควรที่จะมั่นคงได้แล้วหรือว่าชีวิตเราที่เราวางแผน step แต่ละอย่างไว้แบบมันไม่ได้เป็นไปตามแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าปีที่10แล้ว
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงมากๆปีแรกปี1ปี2ปี3โอเคมันอาจจะดูเป็นอะไรที่มันหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยละมุนตุ้นตอนนี้มันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้ว
เออ เออ เออไม่ค่อยหวานแล้ว
ตอนนี้มันจะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ขึ้นเราก็มองอะไรที่มันอยู่บนความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นหนูรู้สึกว่าผ่าน7ปีมามันดีกว่าเดิม
อืม
คือโอเค1 2
พอพ้น 7 ปีแล้วมันดี
ใช่ค่ะ1 2 3 4 5เนี่ย
ขึ้น
ช่วง5 6เนี่ย5 6 7เนี่ยมันเป็นช่วงที่ เอ๊ะมันเหมือนจะไม่ใช่เหมือนแบบว่าเฮ้ยเขาดูมีความชอบเยอะมากแบบความชอบเยอะยิ่งกว่าประกันชีวิตอีกอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมคือแน่นมากเราก็แบบเอ๊ะเราจะเอาตัวเราไปแทรกตรงไหนดี
เออ อืม
คือถ้าอยากมีช่วงเวลากับเขาเราก็คือต้องเอาตัวไปอยู่ในกิจกรรมของเขาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยกับการพยายาม
อืม
แต่ว่าพอมันได้เริ่มปรับกันอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจมากขึ้นพอเขาเข้าใจเรามากขึ้นเราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นแล้วเขาชอบมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้ตอนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ